สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่แล้ววันนี้พี่ก็มากับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่เอ้ยไม่ใช่กิจกรรมดิ
Don't underestimate me.
Booyah Pass ที่เข้ามาใหม่นั่นเอง ซึ่งจะเป็น
Don't underestimate me.
Booyah Pass ของเดือนสิงหาคมแล้วนั่นเอง ก็เดือนนี้นะผมจะมีชุดอะไรเข้ามา และจะหล่อไหม จะเฟี้ยวไหม จะเท่ขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน ซึ่งรอบนี้นะผมจะมาอีกอย่างหนึ่งก็คือการสุ่มตู้นั่นเอง สุ่มบัตรเลื่อน
Don't underestimate me.
Booyah Pass ระหว่างเลื่อนกับสุ่มอะอะไรคุ้มกว่าใช่ไหมพี่ก็ทำคลิปไปแล้วมารอบนี้ก็
Don't underestimate me.
มาขอ วัดหน่อยละกันว่าจะดวงดีหรือเปล่าไป มาดูกันดีกว่านะผมว่าวันนี้แต่ก่อนอื่นก็ฝากน้องๆกันกดไลค์กด sub กดติดตามคนละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองไปวันนี้เนี่ยผมเริ่มมาก็ประมาณนี้เลยเอ้าวิดีโอเปิดตัวมันอยู่ตรงไหนวะเอาเป็นช่างมันแล้วกัน <laughs> เอามันอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้มันยังขึ้นอยู่นะไอวิดีโอเปิดตัวสำหรับ Booyah Pass นั่นเองไม่เป็นไรมาเริ่มที่เวลแรกกันเลยดีกว่าวันนี้ก็ขออนุญาตไปไวนิดนึงเริ่มที่เวลแรกสายเติมรับไปเลยนะผมตัวละครที่เข้ามาใหม่นั่นเองนี้ซึ่งจะเป็นน้องผู้หญิงตัวนี้นั่นเองแล้วก็เวล10สายฟรีรับร่มชูชีพและสายเติมรับชุดผู้ชายไปได้เลยนะผมซีซั่นนี้ไม่ต้องอัปเกรดใดๆทั้งสิ้น
Okay.
ป่ะใช่ไหมน่าจะใช่นะเพราะว่ามาแบบเซตนี้มาเลยนั่นเองซึ่งเวลต่อมาจะเป็นเวล20สายฟรีรับฉากหลังโปรไฟล์สายเติมก็รับเศษคิตตันนั่นเองต่อมาเวลที่30สายฟรีรับเศษคิตตันเหมือนกันนะผมแล้วก็สายเติมรับเป็นกล่องศพนี้หรือว่ากล่องดวงใจนั่นเองที่เขาเรียกกันก็หน้าตาประมาณนี้เลยป่ะอยู่ประมาณนี้เชดแบบวิจัยอ่ะแบบเซลล์อะไรนี่แหละเวล40สายฟรีรับ diamond แล้วก็เวลสายเติมรับ skin รถนั่นเอง skin รถก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์คันนี้นั่นเองนะผมมาต่อมาจะเป็นเวลที่50สายฟรีรับกางเกงไปเลยนะผมนี่กางเกงสามารถใส่ได้ทั้งชายและก็หญิงนะผมก็ประมาณนี้เลยนะผมโดยรวมถือว่าดีอยู่นะผมเพราะว่าเป็นสีขาวและสีฟ้ามาแล้วก็สายเติมนะผมรับทางด้านของชุดผู้หญิงชุดนี้ไปได้เลยนะผมนี่สวยงามสวยจริงแล้วก็สามารถแยกได้ทั้งหมด5ชิ้นเอาชุดผู้ชายลืมแยกให้ดูต้องขออภัยด้วยนะผมมาเริ่มที่ชิ้นแรกชิ้นแรกก็จะเป็นเสื้อกางเกงอุ้ยกางเกงได้อยู่นะรองเท้าอุ้ยรองเท้าส้นสูงว่ะ แล้วต่อมาจะเป็น ทรงผมนั่นเองทรงผมก็ได้อยู่นะผมโอ้โห นึกถึงหนังจีนเรื่องหนึ่งเลยเอ้ย มาต่อมาจะเป็น สกินหน้านั่นเองหน้าตาก็ประมาณนี้นะผม มาต่อไปเลยก็ขออนุญาตไปไวนิดนึงนะผม ต่อมาเวลที่60โปรไฟล์ สายฟรีนะแล้วก็สายเต็มจะรับเศษคิดตันนั่นเองต่อมาที่เวล70สายฟรีรับสกินฟาร์มาสประมาณนี้เลยนะผมฟาร์มาส3วันไม่ใช่ถาวรนะ ค่าสถานะปืนก็จะเป็นระยะ2ลดแม่นยำ1และความเร็วในการเคลื่อนที่บวก1นั่นเองสายเติมรับสกินระเบิดอันนี้ไปได้เลยนะผมนี้ก็ โหออกแบบ วิทยาศาสตร์นิดนึง ไม่นิดแหละเยอะอยู่นะ ซีซั่นนี้พี่ว่าน่าจะมาแบบแนววิทยาศาสตร์ป่ะมันมีแบบมีทรงมีเซลล์เงี้ย ต่อมาเวลที่80รับไปเลยนะผมสกินสกายบอร์ดอันนี้ไปได้เลยนะผมนี้รับแบบฟรีๆสายเติมก็สามารถรับได้นะผมรับถาวรไปเลยแล้วก็สายเติมรับสกินฟาร์มาส เช่านั่นเองต่อมาเวลที่90นะผมสายฟรีก็จะเป็น91นะ90ไม่ได้อะไร91สกินถาวรนี่ดีตรงนี้นั่นเองซึ่งสกินนี้นะผมก็ ค่าสถานะปืนก็จะเป็น ความเร็วในการ reload -1แล้วก็เจาะเกราะบวก1นั่นเองซึ่ง ใช้ได้แหละสำหรับสายฟรีนะย้ำว่าสายฟรี ต่อมานะผมก็เวลที่100แล้วนั่นเองเวล100ก็ สายฟรีรับบัตรโกนะผมแล้วก็สายเติมรับสกินฟาร์มัสกระบอกนี้ไปได้เลยนะผม และที่เด็ดนะผมที่เด็ดยังไม่จบเกมนี้นะผมเลื่อนต่อมาก็จะเป็นทางด้านของสายเติมแล้วสายเติมรับไปเลยนะผมนี่130รับไปเลยนะผมสกินคาตานะ ทามินอันนี้ไปได้เลยนะผม <laughs> แล้วสีดำพี่ขอเรียกว่าคาตานะทามินแล้วกันนะผม นึกถึงอนิเมะเลยเว้ย คาตานะเล่มนี้ ต่อมาจะเป็นเวลที่140รับไปเลยนะผมสกินกระเป๋านะผมกระเป๋าก็เวลตา หน้าตาเวลแรกก็ประมาณนี้เวล2เวล3ประมาณนี้เลยนะผมและที่สำคัญคือ150รับไปเลยนะผม ท่าทาง ชิงช้าอันนี้นั่นเองนี่ซึ่ง สวยงาม หลีท่าหล่อเท่ก็ว่าได้นะผมดูดิ โอ้โห ก็น้องๆหนูๆคนไหน
Don't underestimate me.
สายเติมนะ เติมแล้วก็พยายามเก็บไปให้ถึงแล้วกันนะผม150ไม่ควรพลาดเนาะมันเป็นท่าที่เข้ามาใหม่เลยก็ว่าได้ มา แล้วก็ วันนี้ เลื่อนมันธรรมดาเกินไปใช่ไหมเลื่อนมันใช้400ธรรมดาเกินไปมาพี่จะมาสุ่มนั่นเองคือนักวิจัยไฮเทคนั่นเองเห็นไหมพี่บอกแล้วว่ามันมาแบบ แนวแบบวิทยาศาสตร์ มันเป็นนักวิจัยนั่นเองนักวิจัยก็ประมาณนี้นะผม ซึ่งกิจกรรมนี้สามารถ สุ่ม45หรือว่า9เพชรก็ได้นะผมมาไม่พูดพร่ำทำเพลงผมกดไปแล้วละกันนี่กดก่อนพูดแล้วกัน มา ซึ่งนี่พี่ก็ได้มา1อันแล้วนะผมแล้วก็ที่สำคัญคือใช้ ไอตัว B เนี่ยไอจิ๊กซอว์นะพี่เขาเรียกว่าจิ๊กซอว์นะง่ายๆเลยจิ๊กซอว์5อัน แลก ขั้น นั่นเองเข้าใจปะ จิ๊กซอว์5อันแลกขั้น เลื่อนขั้นอ่ะแลกบัตรเลื่อนขั้นอ่ะ1อัน แล้วก็โทเค็น20โทเค็นแลกจิ๊กซอว์1ชิ้นนั่นเองก็ประมาณนี้นะผมก็ พี่ว่าน่าจะ ไม่เกิน300นะสำหรับพี่นะโอ้โหเริ่มเกลือแล้วเว้ย เริ่มเกลือวะ ไม่เป็นไร26อันมาแล้ววะ ตอนนี้พี่ขาดจิ๊กซอว์ประมาณ4อัน4 2 8 80โทเค็น มันอยู่ไกลยังไง <laughs> ตอนนี้ก็30โทเค็นมาแลกได้1อัน ขาดจิ๊กซอว์อีกประมาณ3อัน มาแล้วก็โทเค็นโอ้ยโทเค็นเยอะอยู่นะ นี่มันออกให้บ้างก็ได้มั้งไอ้จิ๊กซอว์เนี่ยออกแต่โทเค็นเนี่ย ตอนนี้ได้โทเค็นมาอีก20มาตอนนี้แลกมา3ขาดอยู่2อีก2จิ๊กซอว์ ในงบ400อะเท่าเลยอะ400พี่มีอยู่400เพชร ระหว่างสุ่มกับเลื่อนมาดูกัน อะไรจะคุ้มกว่าพี่ว่าน่าจะคุ้มกว่านะ ดีเพราะว่าคลิปที่แล้วพี่คุ้มอ่ะคลิปนี้ก็น่าจะคุ้มนะ แต่ทำไปทำมามันเริ่มไม่ใช่นะ <laughs> มันเริ่มไม่ใช่แล้วเว้ยเอาดีๆมันออก1รัวๆเลยนะนี่เนี่ย เห็นไหมออก5 1 1 1 1 1เนี่ย เอาเว้ย ขาดอีกชิ้นเดียว มา ออกคือ เชี่ย ออก1รัวจัดโอ้โห12โทเค็นไม่เป็นไรเหลืออีก21 21 9 2 18ได้อยู่2ทีมา ออกคือ มันไปออก1โทเค็นเลยเอาดีๆ ที่สุดท้ายแล้วเว้ย เชี่ย เชี่ย เชี่ยเลื่อนดีกว่า ไอ้เหี้ยเฮ้ย
Don't underestimate me.
เอาแล้วเอาแล้วพูดไม่ออกแล้วทีนี้400เพชร น้องๆหนูๆคนไหนก็ที่ดูคลิปพี่จบก็ไปเลื่อนซะนะ
Don't underestimate me.
ไปเลื่อนซะนะไม่ต้องมาสุ่มแบบพี่นะ บางทีมันอาจจะอยู่ที่ดวงพี่ก็ได้ดวงพี่หมดแล้วไงหมดกับจุด ยูนิคอร์นแล้วไงแล้วก็พอมารอบนี้มัน เกลือต้องทำใจเว้ย400เพชร ถ้าเลื่อนเขาจบไปแล้วนะไม่เป็นไร ถือว่าคอนเทนต์แล้วกันดิ ลองคอนเทนต์ดิ
Don't underestimate
ลองคอนเทนต์อีกแล้ว โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับกิจกรรม Booyah Pass ในเดือนสิงหาคมนั่นเองก็สามารถ น้องคนไหนไม่เกรงใจงบก็ จะมาสุ่มดูก่อนก็ได้นะผมจะสุ่มหรือว่าจะเลื่อนไปเลย อันนี้พี่ก็ ไม่รู้จะแนะนำยังไงเพราะว่าพี่เกลือนั่นเองในการสุ่มเลย <laughs> ใครอยากสุ่มก็ไป
Don't underestimate me.
สุ่มได้ใครอยากเลื่อนก็ไปเลื่อนได้โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรมวันนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมมาดูกัน
Don't underestimate me.
I say goodbye อย่าลืมมาบอกพี่แล้วกันนะผม